สวัสดีครับกับผมนาย PIYAPATH JANSIRIKAMON Sec ที่3ครับวันนี้ผมจะมา present การใช้งาน CCT_Truss นะครับ ใช้งานโปรแกรม CCT_Truss เริ่มจากการเปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ แล้วก็หาโจทย์สักหนึ่งโจทย์นะครับ จากหนังสือการวิเคราะห์โครงสร้างของสำนักพิมพ์ดอนใส่เวชนะครับ ตอนนี้ ตัวนี้ใช้ดีนะครับ มีรุ่นพี่ใช้กันหลายรุ่นเลยนะครับทุกคน โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราการป้อนข้อมูลครับ อันดับแรกเราจากการที่เราหาจากในหนังสือนะครับ อันนี้ผมถ่ายมาให้ดูเป็นอันนี้ครับ ผมจะเอาโจทย์ข้อนี้นะครับ นี่ แล้วก็เราป้อนข้อมูลตามโจทย์นะครับ ที่เราหามาปึ๊บไม่ใช่ประมวลผลป้อนข้อมูล ส่วนหัวพิกัดจุดต่อเอาส่วนหัวก่อนนะครับชื่อโครงการไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> พิกัดจุดนะครับ อันนี้พิกัดจุดมีทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าจุดต่อนะ ห้าจุดต่อ ชิ้นส่วนมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็จำนวนหน้าตัดครับสองหน้าตัดนะครับ นี่ครับคืออันนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ครับ สองหน้าตัด จำนวนจุด ยากจัง อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าจุดต่อนะ แล้วก็ชิ้นส่วนเจ็ดชิ้นครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับเจ็ดชิ้น แล้วก็เขาเขียนว่าชิ้นส่วนเอียงทั้งหมดสี่ชิ้น เอ้ยไม่ใช่สี่ <laughs> หน้าตัดชิ้นส่วนเอียงนะครับสี่สี่ร้อยเซนติเมตรกำลังสองนะครับ แล้วก็หน้าตัดแนวชิ้นส่วนแนวราบทั้งหมดสองร้อยเซนติเมตรยกกำลังสองนะครับ ก็คือมีชิ้นส่วนทั้งหมดสองแบบนะ แบบสี่ร้อยกับแบบสองร้อยเราก็ใส่สอง สองจำนวนชิ้นส่วนสองชิ้น โอเค ตกลงครับ นี่ จากนั้นเราก็ไปที่จุดยึดรั้ง ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ <laughs> พิกัดติดต่อนะครับ ไปที่พิกัดติดต่อก่อนครับ จุดที่หนึ่ง เราจะดูได้จากเปิดรูปขึ้นมาครับ จุดที่หนึ่งคือจุดนี้ครับ เราจะกำหนดให้มันอยู่ที่จุด ศูนย์ศูนย์นะครับ แต่ตรงนี้คือจุดศูนย์ศูนย์นะครับ จุดเขาเรียกว่าจุดอะไรนะ จุดศูนย์ศูนย์นะครับ จุดที่หนึ่งคือจุดศูนย์ศูนย์และจุดที่สองคือจุด B ตรงนี้นะครับ เราจะกำหนดว่ามันเป็นไปขวาคือ ขวาคือแกน x นะครับ แกน x คือกี่เมตร แกน x คือตอนนี้หกเมตรนะครับ อันนี้ใส่หกไปนะครับ ใส่หกเมตรไป แล้วก็แกน y เป็นศูนย์นะครับ ตามรูปนะครับ เป็นศูนย์ แล้วก็ จุดที่สาม เป็นจุด C นะครับ จุด C เราจะใส่สิบสองครับสิบสอง ตามความยาวนี่ x เป็นสิบสอง แล้วก็ แกน y เป็นศูนย์เหมือนเดิมครับ เพราะมันอยู่ในแนวแกนราบนะครับ โอเค แล้วก็จุดที่สี่นะครับ จุด D จุด D ก็ได้ จุด E ดีกว่า จุด E ครับ จุด E จุด E คือ อันนี้เป็นหกหกบวกสามเป็นเก้าครับเก้าเก้า เก้า แล้วก็ แกน y แกน y 3 เมตรนะครับ3 เมตร แล้วก็จุดที่ห้า จุดที่ห้าจุด D นะครับ จุด D เป็นสามเมตร แกน x เป็น3 เมตรแล้วก็แกน y เป็นสามเมตรนะครับก็เป็นสามคูณสาม คูณสามปึ๊บถูกไหมเนี่ย ถูกโอเคตกลงครับกดไปก่อนเห็นไหมครับมันจะได้มาตามรูปแบบนะครับจุดมาแล้ว อันนี้จุดมาแล้วนี่ นะ A B C D E โอเค ไปต่อครับ เลยนิดหน่อยอะ <laughs> อะไรนะ ชิ้นส่วนชิ้นส่วนครับชิ้นส่วน ประมาณที่ชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนหัวชิ้นส่วนที่หนึ่ง ก็หนึ่งต่อสองครับ หนึ่งไปต่อที่สอง อย่างนี้ฮะเป็นชิ้นส่วนที่ สองครับเพราะมันอยู่ในแนวแกนราบนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนที่สองก็เป็นสองต่อสามครับ จะเป็นชิ้นส่วนที่สองนะครับแนวแกนราบเหมือนกัน แล้วชิ้นส่วนที่สามต่อสี่นะครับ จะเป็นชิ้นส่วนที่หนึ่งเพราะมันเป็นแกนเส้นเอียงครับเป็นชิ้นส่วนที่หนึ่งแล้วก็ชิ้นส่วนที่สี่ ชิ้นส่วนที่สี่ไปสี่ไปห้าฮะสี่ไปห้าอะ เรื่อยๆครับไม่รีบ เลขสองครับเพราะเป็นแนวแกนแนวราบนะครับโอเคต่อไปเราจะอันที่อันนี้อันนี้สี่ไปห้าแล้วเมื่อกี้ห้า ไปหนึ่งฮะ ห้าไปหนึ่งหรือหนึ่งไปห้าค่าเท่ากันนะครับ เป็นชิ้นส่วนเอียงคือสองครับ อ๋อสิบสองอันนี้ไม่ใช่ครับสิบสอง ต้องเป็นสองครับ แล้วก็มีอีกสองชิ้นคือหก ห้าไปสองโอเคห้าไปสองห้าไปสอง สองอันนี้เป็นชิ้นส่วนที่หนึ่งถูกล็อกถูกต้องแล้วครับเป็นชิ้นส่วนส่วนเอียง นะครับ
นี่ครูได้หัดจริงใช่ไหม
ห้าไปหนึ่ง ก็คือหนึ่งตรงนี้เออผิดผิดผิด แล้วก็ เออ สองไปสี่ สองไปสี่ฮะ เป็นชิ้นส่วนที่หนึ่งก็เป็นชิ้นส่วนเอียงกดตกลงครับปึ้งนี่มันจะออกมาแบบนี้ครับ มันจะออกมาตามนี้แล้วก็เราจะใส่ เอ่อ สมบัติของวัสดุนะครับสมบัติ ของวัสดุโอเคพื้นที่หน้าตัดนะครับเมื่อกี้ชิ้นส่วนที่หนึ่งเราเป็นชิ้นส่วนเอียงชิ้นส่วนเอียงมีสี่ร้อยนะครับตามโจทย์ ตามโจทย์อย่างนี้เอออย่างนี้ นี่ครับสี่ร้อยอันนี้นะฮะแล้วก็ชิ้นส่วนแนวราบเป็นสองร้อยครับ เซนติเมตรนะครับ กำลังสองโอเค ดังนั้นเราก็ใส่ไปเลย อะไรเนี่ย square เซนติเมตร สองอันแรกเป็น400โอเค เดี๋ยวมัน200นี่โอเคนะครับ แล้วก็ค่ายังโมดูลัสนะครับ เป็น2 ล้านนะครับ ตามในหนังสือดอนสายเวทนะครับ จากค่ายสำนักพิมพ์ดอนสายเวทการวิเคราะห์โครงสร้างนะครับ นี่เป็นไงครับ แล้วก็2 ล้านหรือเปล่าสองล้านมีศูนย์สามตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค แล้วก็สองล้านนะครับ ค่าเท่ากันโอเคครับกดตกลงไปครับ ปึ้ง นี่มันจะขึ้นตรงนี้นะฮะ จากนั้นเราก็จะใส่ป้อนข้อมูล ใส่อีกนะครับน้ำหนักบรรทุกที่จุดต่อ อะไรเนี่ย ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ อันนี้ นี้ค่อยทีหลังครับ สมบัติของวัสดุไม่ใช่ฮะอันไหนเนี่ย จุดยึดรั้ง จุดยึดรั้งนะครับทุกคน ใช้จุดยึดรั้งนี่ครับ ถ้าเป็น pin นะครับ ถ้าเป็น pin จะใช้ x กับ y เป็นหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งครับ ตามจุดนั้นๆฮะ จุดที่หนึ่งเราก็ใส่หนึ่งกับหนึ่งนะครับ หนึ่งกับหนึ่งนี่ เป็น pin นะครับ ตามโจทย์นะตามโจทย์ตรงนี้เป็น pin นะครับ อีกอันคือ roller นะครับ roller คืออันนี้ครับ คือ x ศูนย์ y หนึ่งครับ x ศูนย์อยู่ที่สามนะครับ x ศูนย์ถูกแล้ว y เป็นหนึ่งครับ จะได้แล้วครับ ปึ้ง นี่ครับ ปั้งเข้าไปนี่ ดีจริงๆนะ โปรแกรมนี้ครับผม ถ้าใช้คู่กับหนังสือดอนสายเวทนี่สุดยอดไปเลยฮะ โอเคครับทุกคน เราจะใส่แรงที่กระทำลงในชิ้นส่วนนี้นะครับ เราจะใส่น้ำหนักบรรทุกนะครับ น้ำหนักบรรทุกทุก ที่จุดที่สองนะครับ จุดที่สองเราจะใส่ไปในแนวแกน y นะครับ เพราะว่ามันจะมีแรงกดลงกระทำในแนวแกน y นะครับ จุดที่สองนะครับสองตันนะครับ ตามโจทย์ที่สองตันนี้ฮะ2,000 กิโลกรัมนะครับ เพราะว่าในโปรแกรมเนี่ยใช้เป็นกิโลกรัมนะครับ จุดที่สองเป็นสองตันนะครับสองพันเรากดตกลงปึ้งเอ้ยผิดนะครับ เรากดผิดนะครับแป๊บหนึ่งครับ อยู่ไหนแล้ว น้ำหนักบรรทุกนะครับ มันต้องติดลบนะครับ อย่าลืมติดลบเพราะมันชี้ลงนะครับ นี่ฮะนี่ครับ ลูกศรชี้ลงเป็นลบนะครับ กดไปปั้ง เออ ลูกศรเปลี่ยนทิศแล้วเห็นไหมครับทุกคน แล้วเราก็กดประมวลผลเลยนะครับ วิเคราะห์ดูนะ นี่ครับมันมีให้ติ๊กใช่ไหม แต่มันติ๊กไม่ได้ครับ เรากดเริ่มเลย นี่ อันนี้แล้วแต่เรานะครับ แต่เราไม่มีอะไรครับ แล้วให้มันติ๊กทุกอันเนี่ยถูกแล้ว โอเค ดีแล้วครับ มันจะได้ใช้ทุกอัน แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็ติ๊กออกได้ครับ โอเค ไปต่อครับ ปึ้ง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่มันมีนะครับ เราไปที่ผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์นะครับ การระยะเคลื่อนตัวนะฮะ ระยะเคลื่อนตัว จากในหนังสือ ทฤษฎีและเทคนิควิธีลัดการวิเคราะห์โครงสร้างจากสำนักพิมพ์ดอนสายเวทนะครับ เราก็จะได้ ตามนี้เลยครับ จุด d dx นะครับ เป็น 0.03 นะครับ อันนี้ มันก็จะเหมือนกันเลยนะครับ ในหนังสือ นี่ฮะ 0.03 นะครับ เลื่อนลงไปดูนะครับ นี่ 0.03 เท่ากันเลยนะครับ แม็กที่ 0.03 นะครับ 0.003 นะครับ โอเค ทุกคน เราก็ไปกันต่อนะครับ อันนี้ถือว่า success นะฮะ ถูกต้องสำเร็จ แล้วก็แรงภายในชิ้นส่วนนะครับ เราก็จะมาดูนะฮะ แรงภายในชิ้นส่วนเราก็นี่ครับ จากที่เปรียบเทียบในหนังสือนะครับเอ้ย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 เลื่อนไหนอะ ที่เปรียบเทียบในหนังสือ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ นี่ฮะก็เปรียบเทียบกันได้อ้าวหาย เปรียบเทียบมาได้เลยนะครับ นี่ฮะ จุดที่หนึ่งนะครับ ความยาว6เมตรนะ ตรงนี้6เมตร ตรงนี้6เมตร นี่ฮะ เดี๋ยวเปิดรูปให้ดูหน่อยครับ ไม่ได้ครับ โอ้ สักครู่นะครับ สักครู่ สักครู่ นี่ มาฝั่งนี้ เออ นี่จะได้เห็นชัดเจนนะฮะ ตรงนี้6เมตร นี่ครับ 6เมตร และตรงนี้6เมตรนะครับ <laughs> เราก็จะได้เป็นหนึ่ง หนึ่งอันนี้คือ1ตันนะครับ เพราะว่าในหนังสือใช้เป็นหน่วยเป็นตันนะครับ นี่1ตันก็คือ 1,000 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็จุดที่ ชิ้นส่วนที่สองคือหนึ่งเหมือนกัน 1ตัน โอเค ถูกต้องครับ ชิ้นส่วนที่สามนะครับ สามคืออันไหน ชิ้นส่วนที่สามคืออันนี้นะ อันนี้ รูทสองก็ลบ ลบนะครับ นี่เครื่องหมายลบที่อาจารย์ใส่มานะครับ นี่นี่นี่ลบเครื่องหมายลบตรงนี้เลยนะครับ โอเคฮะ รูทสองก็เท่ากับลบ1.414ก็ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปคือ ลบสองครับ ก็คือลบสองตันนะครับถูกแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็ไปต่อเลยครับ ไปต่อก็คือลบสองตรงนี้อีกตัวหนึ่งครับ ก็คือลบ1.414ครับถูกแล้วครับ 1,414ครับโอเค แล้วก็อันอื่นก็รูทสองเหมือนกัน แต่เปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ จากลบเป็นบวกนี่ฮะ ลบเป็นบวกก็ถูกต้องทุกประการครับ ก็ขอจบการ present แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ นี่ครับ